สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกิจกรรมนะครับธีม Carnival นะบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับซีซั่นสามอนิเมะซีซั่นสามได้เยอะมากๆนะครับบอกเลยว่าเกมนี้แจกลืมๆนะแจกตัว ยู อาร์ ตัวใหม่นั่นคือกาโร่เลยนะแล้วรวมถึงแจก costume นะครับแล้วก็แจกของเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันแจกอะไรกันบ้างนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมและของแจกเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วมีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว twenty-four Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ twenty-four Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ก็กิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมธีม Carnival นะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่มาพร้อมกับอนิเมะซีซั่นสามนะ เพราะว่าอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยมาวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ ก็กิจกรรม Carnival นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่านะ เวลากิจกรรมนะครับ ตัวเวลากิจกรรมนะครับจะอยู่วันที่ สิบสอง นะครับตุลาคมนะครับถึงสิบสอง ตุลาคมตีสี่นะครับถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับตีสี่นะอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับตัวอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะแล้วก็เซิร์ฟใหม่นะครับเซิร์ฟที่เปิดวันที่ สิบสอง นะครับตุลาคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะจะอยู่ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับบอกเลยว่าอยู่กี่เดือนเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวามกราอยู่สี่เดือนเนี่ยทุกคนกิจกรรมนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่อยู่สี่เดือนนะบอกเลยว่าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคุณได้กาโร่แน่นอนนะเดี๋ยวผมมาบอกกันนะครับว่าวิธีการได้กาโร่ ยู อาร์ ฟรีๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับมาต่อไปนะครับกิจกรรม Carnival นะครับมีกี่รูปแบบนะมีสี่รูปแบบนะครับมีกิจกรรม login เฉลิมฉลองนะครับไล่ล่ากาโร่จิ๊กซอว์แห่งความทรงจำนะครับแล้วก็สำรวจถ้ำลึกลับนะ ตรงนี้นะครับจะลุ้นรับชุด costume กาโร่ ยู อาร์ นะครับกรอบรูป Carnival แล้วก็รางวัลอื่นด้วยนะต่อไปนะครับ login เฉลิมฉลองนะครับจะได้เอ่อเพชรนะครับทุกวันและตั๋วอัญเชิญด้วยนะแล้วก็ตั๋ว supply และของรางวัลอื่นๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดครบรอบสามสิบวันเนี่ย login ครบสามสิบวันเนี่ยจะได้รับ costume กาโร่ ยู อาร์ ฟรีด้วยนะเป็น costume ที่แบบเป็นอะไรนะเสื้อร่างแบบไอไอร่างไอร่างเสื้อจิกๆหน่อยอ่ะเออที่ที่เป็นร่างทำแผลอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ให้ดูรูปนะ อ่ะ ต่อไปนะครับกิจกรรมนะครับไล่ล่ากาโร่นะครับท้าสู้รายวันนะรับกล่องปราบบอสชนะบอสแต่ละช่วงนะครับจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะแล้วก็รางวัลการแข่งขันนะครับทำ damage สูงสุดในช่วงเวลานั้นนะครับ ช่วงเวลาที่สามนะครับเพื่อชิงรางวัลอันดับนะตรงนี้ก็น่าจะมีการตีบอสกันด้วยนะก็น่าจะเป็นการตีบอสกาโร่ปะแล้วก็ชิงกันเอาว่าใครอันดับสูงสุดก็จะได้ของรางวัลไปนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าของรางวัลนะครับเป็นอะไรกันบ้างนะเออ ต่อมานะครับจิ๊กซอว์แห่งความทรงจำนะครับผ่านด่านหรือตีบอสเนี่ยมีโอกาสได้รับจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็เอาจิ๊กซอว์เนี่ยไปแลกเหรียญแล้วก็เอาเหรียญนะครับไปแลกรางวัลได้นะตรงนี้นะครับบอกเลยว่าของดีจะจัดนะต่อไปนะครับสำรวจถ้ำลึกลับนะอันทบหาแผนที่ figure ปีศาจนะครับจะได้รับเหรียญรางวัลเฉลิมฉลองและสามารถไปยังชั้นถัดไปเพื่อสำรวจลึกเท่าไหร่ก็ได้นะครับรางวัลนี้ ที่ได้ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเซิร์ฟเวอร์จีนก็เพิ่งมานะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยมาพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์เราเลยนะโหแบบ impossible มากๆเกมนี้แจกเยอะมากๆนะคือแบบผมบอกเลยนะตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้นะกิจกรรมนะครับแจกเยอะมากๆนะบอกเลยว่า ใจป๋าสุดๆนะใครบอกเกมแจกน้อยไม่มีนะครับเกมแจกค่อนข้างดีมากๆนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวของกิจกรรม Carnival นะครับระยะเวลากิจกรรม Carnival เนี่ยหรือเงื่อนไขเนี่ยมีกันบ้างนะครับระยะเวลากิจกรรม Carnival นะครับสิบสองตุลาคมตีสี่นะครับถึงสิบสี่พฤศจิกายนตีสี่นะครับระยะเวลากิจกรรม Carnival นะครับก็หนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยต้องมากกว่าสามสิบนะครับตรงนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้อง สักสองวันป่ะเออสักสองวันถึงจะได้ถึงจะถึงจะเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับทำ กิจตรานะครับ Carnival นะครับแลกหินปลุกตื่นมหัศจรรย์กาโร่ ยู อาร์ นะครับฟังไม่ผิดนะ แลกรับหินปลุกตื่นมหัศจรรย์กาโร่ ยู อาร์ นะครับนั่นก็คือลูกแก้วปลุกตื่นนะครับแล้วก็มีหินพัฒนา ยู อาร์ กาโร่ร่างแรกนะครับแล้วก็รางวัลสุดคุ้มอีกอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็เท่าที่ดูมานะก็คือตามเซิร์ฟจีนนะครับจะแจกเอ่อหินหนึ่งใช่ไหมลูกแก้วหนึ่งแล้วก็ไอตัวหินเนี่ยคุณสามารถไปซื้อได้อีกสองก้อนนะครับในร้านค้านะใช้เพชรแลกได้นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นสามก้อนใช่ไหมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะเอาหินจากสุ่มแดงสองร้อยใบแล้วคุณจะได้หินแดงตอนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ คุณสุ่มสองร้อยแดงคุณจะได้ หิน ยู อาร์ เป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องหิน ยู อาร์ ฟรีหนึ่งอันนะบอกเลยว่า ได้เล่นกาโร่ ยู อาร์ ฟรีๆนะบอกเลยว่าอาจจะนานหน่อยแต่ได้เล่นแน่ๆนะครับเพราะว่า กว่าจะได้เล่นเนี่ยผมว่าน่าจะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับของของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะก็นานหน่อยแต่ได้เล่นแน่นะครับบอกเลยว่ากาโร่ลืมๆนะเออ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมบอกว่าผมว่านะแผนสำหรับคนที่จะ สุ่มกาโร่นะ ก็ข้ามได้นะครับใครที่มีตัวดำรอพอพอแบบพอหนึ่งร้อยแปดสิบใบเนี่ยสามารถข้ามกาโร่ได้นะแล้วไปเอาตัวของโซนิก ยู อาร์ ได้เพราะว่า กาโร่เนี่ยเป็นตัวที่ว่าใครเปิดก่อนคนนั้นชนะนะครับ damage กาโร่เนี่ยมีพออยู่แล้วนะครับคุณไม่เอาอาวุธแล้วคุณก็ข้ามไปเอาโซนิกได้เลยนะโซนิกเนี่ยเป็นตัวที่ว่า buff speed ได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้กาโร่เนี่ยเราได้เปิดก่อนเลยนะถ้าเกิดคุณไวกว่านะครับคือถ้าเกิดคุณเล่นตัว buff เก่าอะแล้วคุณไม่มีโซนิกอะคุณก็จะลำบากหน่อยนะว่าคุณเปิดหลังนะครับพอเปิดหลังเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้นะครับมันโดนกาโร่อีกฝั่งเปิดแล้วก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ติดอมตะเลยนะตรงนี้ก็ต้อง ต้องต้องรอดูนะครับเออ แต่ว่า แน่นอนนะครับหรือว่าใครจะไม่สุ่มตัวของโซนิกก็ได้หรือไปรอคอเกียโรเลยก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะเออเป็นเกียโร part สอง part สามอะไรเงี้ยแล้วก็รอเล่น meta UR บวกหลังจีนอตได้เลยนะเพราะว่าผมคิดว่าหลังจีนอต UR บวกเนี่ยน่าจะเป็นตัวซีซั่นสามนะครับเพราะว่าอนิเมะมาแล้วนะอนิเมะมาแล้วเกมทำอย่างนี้ผมว่า แน่นอนนะคือเกมอ่ะธรรมดาพวกธีมเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสิบสองเดือนแต่ว่าธีมนี้เนี่ยอยู่ไม่ถึงนะครับก็คิดว่าเขาน่าจะหยุดธีมนี้ก่อนแล้วก็ซีซั่นสามมาแล้วเขาก็พร้อมยัดได้ทุกเมื่อนะครับ รอดูตัวซีซั่นสามได้เลยนะหลังจีนอส UR บวกบอกเลยว่าเท่ๆแน่นอนนะ ต่อต่อไปนะครับรวมพลฮีโร่นะครับรวมพลฮีโร่เนี่ยอะไรกันบ้างนะครับก็คือเชิญผู้เล่นใหม่นะครับกิจกรรมนี้อยู่ตลอดไปนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดเชิญผู้เล่นใหม่นะครับหนึ่งคนนะครับจะได้ตั๋วแดงนะครับสิบใบนะอัญเชิญพิเศษปะ อัญเชิญพิเศษคือตั๋วแดงปะสิบใบนะครับแล้วก็เพชรสองร้อยนะต่อไปนะครับตั๋วอัญเชิญเฉพาะอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรแล้วก็มีอัญเชิญพิเศษห้าใบอันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับเพชรอีกสามร้อยนะต่อไปนะครับเชิญห้าคนนะครับตั๋วเชิญจำกัดเวลานะห้าใบนะครับแล้วก็ตั๋วเชิญดีเลอร์นะครับอีกห้าใบตรงนี้น่าจะเป็นตั๋วม่วงปะอ่ะดีเลอร์น่าน่าน่าจะตั๋วม่วงนั้นแล้วก็เพชรสามร้อยนะครับ หมายเหตุนะครับผู้ที่ถูกเชิญนะครับต้องล็อกอินมากกว่า สองวันนะครับต้องล็อกอินต่อเนื่องสองวันด้วยนะตรงนี้ก็ใครที่จะเอา ไอ ดี ใหม่มาทำตรงนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่า ไอ ดี ที่เอามาใหม่เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี ที่ล็อกอินมาต่อเนื่องสองวันหรือเปล่านะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับตรงนี้นะกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือฉากหลังนะ กิจกรรมเยอะมากจริงๆครูบอกเลยว่าอัปเดตซีซั่นสามอัปเดตซีซั่นสามมาเนี่ยโคตรเยอะ ต่อไปนะครับซีซั่นสามนะตรงนี้นะครับเป็นเปิดฟังก์ชันฉากหลังนะ ไอ้ฟังก์ชันฉากหลังเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะไปสนใจเลยเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับ <laughs> สายเติมแน่นๆเลยนะนี้แล้วก็ศูนย์กลั่นตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรเดี๋ยวต้องรอดูตอนเซิร์ฟเปิดนะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็มีพวกรวมทรงรวมเซิร์ฟมีกิลอ่ากิลเขาก็เปลี่ยนไปแล้วก็ข้ามเซิร์ฟนะครับ ข้ามเซิร์ฟนะก็จะสามารถสลับกันตีคนละเอ่อคนละกลุ่มได้นะครับสมมติว่าเราอยู่โซนสี่ใช่ไหมเราอยากตีโซนสามแล้วก็ตีได้นะครับตอนนี้ก็ดีมากๆนะ แล้วก็มีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นิดนึงอ่า ต่อไปนะครับ ฝึกสีฝึกเอ้ยฝึกตัวเศษเนี้ย ก็สามารถได้ตัวเศษตัว เอส เอส อาร์ บวกได้ด้วยนะครับอ่า ต่อไปก็ตึ๊ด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 ไปปรับรางวัล ปรับรางวัลในแข่งขันกิลด์ร้านค้าเชียร์สุดดวนสุดยอดนะครับ แล้วก็เช็คชื่อรายวันนะ ตอนนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มีรวมเซิร์ฟด้วยนะ ตั้งแต่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกร้อยหกสิบสาม เลยนะ ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ มี สิบเอ็ด กลุ่มนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบสอง นะ รวมกันเยอะมากนะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ต่อไปนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ถึง หกร้อย นะ ต่อไปนะครับ หกร้อยหนึ่ง ถึง หกร้อยแปด ต่อไปนะครับ หกร้อยเก้า ถึง หกร้อยสิบหก ต่อไปก็ หกร้อยยี่สิบสาม ถึง หกร้อยสามสิบสอง นะ อันนี้รวมเยอะมากนะ ต่อไปนะครับ หกสี่ห้า ถึง หกสี่หก นะครับ หกสี่เจ็ด ถึง หกสี่เก้า อ่า หกสี่ห้า ถึง หก ห้าสอง นะ หกห้าศูนย์ เอ่อ หกห้าศูนย์ ถึง หกห้าสอง นะ หกห้าสาม ถึง หกห้าหก หกห้าเจ็ด ถึง หกห้าเก้า หกหกหนึ่ง ถึง หกหกสาม นะ บอกเลยว่ายังไม่มี หกหกหก นะ หกหกหก นี่คนเล่นโคตรเยอะ เล่นแบบเยอะกันเยอะมาก <laughs> เล่นกันเยอะมากจริงๆนะ บอกเลยว่าแน่นๆนะ เซิร์ฟเวอร์ หกหกหก นะครับ ก็กิจกรรมนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถเม้นใต้ เอ่อ ใต้คลิปได้นะครับ ว่าเออพี่ครับ อันนี้คือยังไง อันนี้ผมไม่เข้าใจก็เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสุ่มกาโร่นะ วันที่หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าสุ่มแน่นอนนะ อาจจะสุ่มแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ